สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ทำสวนพาท่านผู้ชมมาดูอะโวคาโดในสวนว่าเขาโตแค่ไหนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามา 2-3 วันนะคะ ก็อันนี้ก็คือ พบพระ08นะคะ วันนี้เขาก็เริ่มโตดีค่ะต้นนี้ มีกล้วยขึ้นก็ตัดกล้วยออกนะคะตัดออกไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ต้นกล้วยเหลือไว้แค่ต้นเดียว ไว้ให้เป็นพี่เลี้ยงเขา แต่บางทีก็อาจจะตัด ถ้าเขารู้สึกว่าอะโวคาโดเขาเหมือนกับยืนได้ด้วยตัวเขาเองแล้วดูนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ดูนะคะ พบพระ08ต้นนี้ก็มีแววจะโตดีค่ะ โตดี ส่วนต้นใกล้ๆก็คือต้นมะปรางหวาน แต่ถ้าในอนาคตเราก็ต้องเลือกถ้ามันอยู่ใกล้กันมากเกินไปเราอาจจะต้องเลือก อะโวคาโดนะคะเราอาจจะตัดมะปรางหวานทิ้งนะคะ วันนี้ก็ ค่ะ แล้วก็ทำสวนก็จะพาท่านผู้ชม มาดู ที่อะโวคาโดที่ทำสวนได้พรวนดินนะคะวันนี้ได้เก็บดอกแค แดงค่ะสวยๆท่านผู้ชม ดูนะคะ จะไปผัดน้ำมันหอยกินนะคะได้ถุงหนึ่งเลยถุงใหญ่เริ่มเลย โอ้ พาท่านผู้ชมมาดู การทำสวนของทำสวนนะคะว่า หลังจากที่ ปลูกอะโวคาโดแล้วเนี่ย คือก่อนเข้าสู่ช่วง ฤดูแล้งนะคะคือช่วงนี้ก็คือปลายฝนต้นหนาวนี่นะคะ เราจะต้องบำรุงต้นไม้ในสวนเรานะคะท่านผู้ชม ก็ คือจะต้องนำเศษหญ้าแห้งอะค่ะ คลุมโคนต้นเขา ดูนะคะอย่างเช่นต้นนี้บัคคาเนียเนี่ย ต้นนี้ที่บำรุงด้วยเศษ กิ่งไม้มานะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูโคนต้นเขาวันนี้เขาเป็นยังไง นี่ค่ะเศษไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เศษหญ้าก็จะแห้ง นะคะ เราประหยัดน้ำไม่ต้องรดบ่อยนะคะ ต้องทำโคนต้นให้เขาสะอาดเอี่ยมหน่อย ส่วน อะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะถึงเวลาก็คือคลุมโคนต้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ หลังจากถ่ายคลิปแรกแล้วก็นี่คลิปที่2นะคะหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็จะได้ไม่เปลืองน้ำนะคะ ไม่เปลืองน้ำรดอะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ด นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าโตก็จะโตเร็วมากเลย เนี่ยค่ะ คุมให้ต้นไม้นะคะท่านผู้ชมช่วงนี้อันนี้ก็เงาะ ก็คุมเรียบร้อยแล้ว ส่วนอะโวคาโดต้นนี้ ก็คุมเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูนะคะ มันกำลังแทงยอด แทงยอดใหม่ค่ะ กอไผ่ก็คุมเรียบร้อยแล้ว ทำงานวันหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องทำเยอะทำวันละนิดละหน่อยก็พอแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไป อาบน้ำทำอาหารกินข้าว พอดีค่ะ8 โมงกว่า ทำสวนก็เนี่ยค่ะ สวนก็โล่งๆโปร่งๆขึ้นเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวที่ต้นไม้เขียว เขียวชอุ่ม ดูนะคะ คุมแบบนี้ค่ะ ทำสวนก็ทำสวนลักษณะนี้ค่ะท่านผู้ชม มีเงาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็อัพให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้ค่ะว่าทำสวนทำอะไรบ้างในสวน สวัสดีค่ะ